สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วงของบอลชัวร์นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับบอลชัวร์ในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมคู่บิ๊กแมตช์นะครับของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับขอหยิบยกเกมที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับวันนี้ครับขอหยิบยกเกมระหว่างแมนซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเชลซีนะครับโดยเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับความน่าสนใจของเกมคู่นี้นี่จะเป็นอย่างไรครับไปติดตามกันได้เลยครับ วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากทุกคนกันอีกแล้วนะครับกิจกรรมใหม่ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกับ Sport แปดแปด เอส ร่วมลุ้นของรางวัลมากมายครับตลอดทั้งเดือนนี้มูลค่ากว่า สามแสน บาทมีทั้งหมด สามสิบ รางวัลด้วยกันนะครับของรางวัลใหญ่ประจำเดือนนี้คือ Vespa จี ที เอส Super เอ บี เอส เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยครับที่ แอดไลน์ Sport แปดแปด เอส อย่ามัวรอช้านะครับไปสนุกกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับความน่าสนใจของเกมคู่นี้นะครับทั้งสองทีมนี้ก็ถือเป็นทีมอันดับหนึ่งและก็อันดับที่สองครับเป็นการแย่งแชมป์กันโดยตรงนะครับซิตี้นะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าสุดๆเลยครับสิบเอ็ด เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกปรากฏว่าพวกเขาชนะทั้ง สิบเอ็ด เกมรวดนะครับเก็บ สามสิบสาม แต้มเต็มนะครับนักเตะตัวหลักๆในวันนี้นะครับที่จะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับก็จะมีริยาสมาเลสเลยครับเนื่องจากต้องไปรับใช้ชาตินะครับในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับแต่ว่าตัวหลักๆคนอื่นๆนะครับก็ยังอยู่กันพร้อมนะครับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเบร์นาโดซินวากาเบรียลเชซุสครับนักเตะอย่างพวกทางเควินเดอบรอยนะครับรูเบนดีอาสครับนักเตะเหล่านี้ก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมนัดนี้เลยครับข้ามมาดูที่ฝั่งทีมอย่างเชลซีบ้างนะครับลูกทีมของโทมัสทูเคิลนะครับเจอทั้งปัญหานักเตะบาดเจ็บเจอทั้งปัญหานักเตะติดโควิดไปนะครับแต่ก็ถือว่าผลงานสิบเกมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ดีเลยครับสิบเกมหลังสุดนะครับในการลงเล่นทุกรายการเชลซีก็เหนียวแน่นนะครับไม่แพ้กับใครเลยวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักที่จะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับก็จะมีแบ็คอย่างเบนชีเวลครับรีซเจมส์แล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับอย่างทางเอดูอาร์เมนดี้นะครับต้องไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเหมือนกันนะครับทำให้ line up ของเชลซีวันนี้นะครับเกมรุกน่าจะมีโรเมลูลูกากูเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็จะมีนักเตะอย่างคายฮาแวร์ตเมสันเมาส์เป็นตัวปั้นเกมเกมรับก็ยังอยู่ครบเลยครับเตียโกซินวารูดีเกอร์นะครับอัสบีกูเอต้านะครับดังนั้นเกมคู่นี้นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงและก็สูสีเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นทางฝั่งซิตี้เก็บสามแต้มได้ก็เรียกได้ว่าโอกาสคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ค่อนข้างสดใสเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเชลซีช่วงหลังเป็นทีมที่แพ้ยากด้วยนะครับดังนั้นบอลสูสีแล้วก็ใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอนะครับถึงแม้จะมีผลแพ้ชนะนะครับก็เชื่อว่าจะมีผลแพ้ชนะกันไม่เกินหนึ่งลูกนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปดีกว่านะครับมาเล่นเกมนี้พวกเขาสามารถลุ้นแต้มได้นะครับเชียร์เชลซีเกมนี้ไปได้เลยนะครับเอาละครับบอลชัวร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมนะครับเลือกเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ